ตอนนี้สวัสดีเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้พ่อเด่นก็มานำน้องตั้ง เพิ่นสิพามา เพิ่นสิมาเบิ่งมอเตอร์ไซค์ว่าซั่นพี่น้อง มาเบิ่งมอเตอร์ไซค์เพิ่นขายแล้วว่าซั่น
มีคันอื่นอยู่บ่คะ
เพิ่นขายแล้วเฮาก็
แล้วร้านไหนมีอีกนะคะ
รถมันเหียนี่นะ บ่ได้ใช้แล้วเอามาขาย
เออ อันนั้นแหละบ้าง
ซ่อมขายนี่มันก็บ่มี
เห็นอยู่ว่างเดือนนี่แหละเนาะ จ้า ว่างนี่
แล้วรถในงานเขาเจ้ามีผู้ใดไปใส่แล้วเขาเจ้าเพิ่นขายในรถกระเป๋า
เพิ่นขายแล้วเนาะ
ขาย เห็นอยู่หม่องหนึ่งเด้อ บ้านดงสงเปีย
บ้านสงเปีย
บ้านสงเปีย
เอ้ย จักแล้ว
โอ้ย สงเปียผมก็ฮู้อยู่
บ่ คือบ่เบิ่งอยู่บ้านเขาแป้งนี่ใช่
ไปเบิ่งเลยเด้
บ่ โอ้ เขาขายแล้ว 10,000 แม่นเขาเขียนป้ายสีแดงอยู่เนาะ
อยากได้แบบนี้ เขาซื้อได้
เดี๋ยวค่อยหาไปเรื่อย
ค่อยหาไป ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เหมือนน้ำลวกไก่
ร้านไหนอีก บ้านหนองไผ่เขา
มื้ออื่นเลย ถ้าบ่มีเวียก
ครับ มื้ออื่น
มาครึ่งบะครึ่งบะครึ่งมาได้นี่
มื้ออื่นเฮาจังหา มื้ออื่นเฮาจังหาใหม่
นี่พอเด่นแล้วว่าเราบ่ไปเด้อ
พ่อเด่นเมีย พ่อเด่นสิเมียตัดคลิปซะก่อน
งามงามโซ่นี้แค่นั้นเขามาเอาไปเหรอ
6,000
บ่ 10,000 แต่ว่าเขาแล้วต่อรองอะนะ ต่อรองเนี่ยคือขอได้ 8,000
8,000 9,000 นี่ติ
พันนี่ได้อีกบ่ เขาก็สิมาเว้าต่อรองกันตัว
กินตั้งแต่มาม่าดิบท้องยังบ่ดี
เพราะมันอยากเนาะ
มาม่าดิบบ่นั่น
เอาอด อ้าว ดิบแล้ว
ใช่ โชว์ดู ได้กินหลายเด้อ ยิงท้อง
เพราะว่ามันลำไส้มัน
มันมาม่าแม่
ภาพก็สิเต้นๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เอาไมค์กันสั่นมามื้อนี้ <laughs> ลืม พาชมย่างอ้อมบ้านพี่น้อง ย่าง
ร้านอะไร
พาย่างมาเบิ่งมอไซค์เพิ่นขายหนีจากซ้ำ เลยบ่เห็นซ้ำ เออ เบิ่งหยังอีกยาย
สิเข้าตลาดอยู่เนาะ
ปัญหาเฮ็ดแท้เนาะแว่หันแว่นี่แท้เนาะ
ก็สิเอาแตงไปตำ
โอ้ย
เฮาสิเข้าตลาดอยู่
ดูแตงเต็มตู้อยู่
แว่หน้าแว่หลัง
แตงเต็มตู้อยู่ ผมลืมเอาไปเจ้า
เอา
ยายตุนซื้อมาให้ผมน่ะ
โอ้ ติ
แบ่งครึ่งกันกับยายตุนนั่นน่ะ ผมว่าจะไปยายจันลา ผมก็ลืม
เอาไปตำมาแล้ว
เออ ว่าจะเอาไปเจ้า ผมก็ลืมอยู่หั่น ก็บ่มีผู้กินน่ะ เฮียนพ่อเด่น เพราะว่าไปกินข้าวนำยายตลอด ยายเพิ่นเฮ็ดก็มากินพี้
หิวข้าวอีกแล้ว
นั่นล่ะมันดี มันกินข้าวหลายๆ มันอ้วนๆ พี่
โอ้ย บ่อ้วนดอก
เออ มันแพงปานใด ราคามันมีอยู่บ่
อยากได้รุ่นไหน
เวฟ 125 เวฟ 110
เวฟเหรอ
ครับ
พวกเวฟใช่ไหม เวฟ 110 ต้องดูสภาพว่าเอาสภาพประมาณราคาเท่าไหร่
4,000 5,000
เพิ่นถามเรื่องรถมอไซค์กันอยู่พี่น้อง
สองใบ โอ้ คันนั้นเขา โอ้ เสียดายนะ งามๆ โอ้ นี่เอาแบบ เขาแต่ง เขามาซ่อมมันเป็นรถ เขาไปเฮ็ดงาน
ฮัลโหล มีเวฟไอ้นี่ไหม เวฟ 110 ร้อยอะไรไหม ประมาณสัก รถเก่านี่ประมาณสัก 4-5 พัน ไม่มีเลยเนาะ ของผมก็ยัง 8,000 เลย ญาติเนี่ยแหละ
เพิ่นกำลังถามราคารถกันอยู่พี่น้อง
โอ้
ครับผม
รถมือสอง
ใช่ มือสองเวฟไม่ได้ เวฟอะ
สำลักนี่ โอ้ย เสียดายต้น
ขนาดของโบยัง ของโบยัง 8,000 เลย รถโอ๊ตน่ะยังซื้อมายังมาซ่อมอีก
อันบ่เห็นอันโซนิกอีหลาน้อยๆ บ่ คันงามๆ มันน่ะ ว่าตอนขายแล้วก็มาเอาไปก่อน
โซนิกเท่าไหร่ หมื่นกว่า
10,000
นั่นไง
ครับผม เออ ไป
ถ้าเวฟ ถ้าราคา 8,000 9,000 นะมี แต่ถ้า 5,000 นะไม่มี
ครับ ครับ ว่าไง
ครับ ขอบคุณครับ
ถ้ายังไงให้นักปรุงอ่ะ นั่นอีกทีนึง ถ้าประมาณ 8,000 นะพอจะหาให้ได้
เก็บ
เก็บหายากแล้วราคานี้เลย
ครับ เก็บตังค์ก่อนครับ
<laughs>
คุ้มเลย
ครับพี่น้องหา มอไซค์อยู่บ่ทันได้เด้อพี่น้องเด้อ
เออลูกตัวส่งไลน์ไปให้
ถ้าได้พ่อเด่นก็สิลงคลิปให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกับน้องตั้งกับคุณแม่จันลาใหม่เด้อ